นี่ก็เว้า
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม เอาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ลาบเนี่ยครับ ลาบเนี่ย ยำกุ้งครับ ต้มเล้ง อ๋อ น้ำแก้ให้เนี่ยในว่างกันเต็ม
นี่กองอีดี
เอาลองยำกันครับพี่น้อง โอ้ย
เส้นมาตัดเลยเฮียเจ้า
เฮียพี่เอาเรื่องอยู่เหรอ
รู้สึกว่าท้องสิออกก็เด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาข้าวเหนียวมาให้เหลนนะ ให้หลาน ให้ลูกเดียวแน่แม่ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไม่ค่อยแซ่บอยู่
เนี่ย
อะไรอร่อย
นี่ยำ เออ ชิมรส
ไอ้ดีนี่เฮ็ดยำแซ่บ
แซ่บ
น้ำจิ้มมันเดียวกัน
ยำมาเบล เบล
ไปซื้อเขามา
เบล
แซ่บ
ไม่เชื่อป้าหรอกป้า
เอาอีหลี
ป้าตัว
นั่นนี่ลูกสู้แห่งว่าไอ้ดีนคือบ่ยำเนี่ยวะ มันว่า
เอาพอเถิงบ่ยำ
ขนาดจะยำขายตะกี้พ่อใหญ่นั่นแล้วยังมาถาม
ไปก่อนบ่
เออ แล้วมาถาม
ไปนะหาม
ฮะ
พวกอยู่เลย
เอาอยู่ในถัง
ทางใด
อันนี้แซ่บอ่ะ
ถังอันนั้น ถังสแตนเลสได้ผัวจะเอาน้ำแข็งใส่
นี่นี่ก็เออ นี่ใส่ล่ะ โอ้ย พุ่นมันอยู่หน้าเฮือน ที่มองล่างเขาลืม เอาสอนมาเลยแม่
อุ้ย เดี๋ยวบ่สอนให้นะครับ
มีนี่เจ้าคือมานั่งเช็ดตัวหมอบอยู่
น้ำเผ็ดใหญ่จักบาท
จะมานั่งไอ้ยังมีนี่
โลเท่าไหร่
ฮะ
โลเท่าไหร่
160
ตอนนั้นก็ไม่ได้ติดต่อมาเลย สบายดีหรือเปล่านะ
ตามกันพอดีแล้ว 400 400 กว่าคือเก่าแล้ว
หนึ่งไป 1,200 หนึ่ง 400 เหลือนั่นก็ซื้อของมันก็เหลือ 150 ก็มาให้นี่หมวน หมวน อีนี่ 120 อีนั่น 120 อีนั่น 130
หนูเอา 40
ตารางเงินเบิ้ลแต่ 400 แล้ว
ก็ได้ซื้อข้าวปุ้นว่าโอ้มัน
แม่เดี๋ยวอ่ะ
ลิ้น
แม่เฮาบ่คนต้มจืดบ่ ต้มจืดพี่ไก่แม่เฮา
แซ่บดีจ้า
ขยับไป มาไปเฮา เอาตัวนี้ไปให้ดี
แม่เฮาบ่คนบ่
พอสดถึงอยู่ คอยมือยาว
แซ่บแซ่บ
เรียมจบ
เบลเนี่ยนะ
พ่อ
เด้เที่ยวเด้
มันร้อยกินนะบัว
โอ้ กินโลดเฮียไม่นี่บ่ว่าดอก ก็ได้กินท่าอื่นวะ โอ้ เสียงเฮาคือยาวเลยวะ
เฮ็ดเส้นแน่นั่น เส้นยาวๆเลย
เฮาตัดอยู่เด้ แต่ว่ามันเกิดไม่ติดกัน
แบบนั้นก็ไม่มีความหมาย
กินได้
น้ำเขียวดี
ไม่อยากมันขาคอ
นี่นี่กินเมื่อไหร่ที่
กินไม่ได้กันแต่มันขาคอ
โอ้ยำแซ่บดี
เส้นมันเยอะไงเอาน้ำจิ้มใส่อีกได้แต่กลัวเผ็ด
แซ่บแซ่บ
เผ็ดเกินก็เลยใส่น้ำ
พอดีแล้ว แซ่บแล้ว ยังเขาไม่ยิก
ำดูทำไมยายาไม่ต้องยำมากนะฮะ
ทำไมไม่บอกกันบ้างล่ะ
ตังพอดีแล้วนะฮะมันยำมากคนมันกับว่าสวย
งานจัดการเอกสารน่ะเยอะไปหมดเลย
ทำไมไม่ให้เบรกด้วย กินดาว อ๋อเบรกกูก็
เย็นชาเกินไปแล้วนะ
มาจวดนะ
เนื้อเขากับไม่ค่อยนิ่มอะไรเลยนะคะ
น่าใช่มากจวดนะ
เอาไว้เดี๋ยวบอกอีกทีนะนี่ตอนนี้
แก้วมันน่ารักมันกินหมดแก้วได้ถ้าแก้วใหญ่กว่านี้ก็กินไม่หมดแก้ว
ไม่อันตรการตาตาเนี่ยเกี่ยว
น่ารัก ชอบแก้ว
เออมาจวดพี่น้อง แก่ข้าว หวาน
ข้าวระเบิดบ่
เนี่ยสุด
เบียร์มันขมเลยบ่หมัก
ผมบอกมันหวานโหด
เนี่ย
สุดตัว กินแล้วมันกินข้าวแซ่บ
แต่มันหวาน
แม่น
มันขมก็กินแต่เรา
มีนี่ตัวกันเว้ย เออก็ดีแค่นี้ก็ได้หน่อยจะกินเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าทำข้างในก็ได้เข้าไปข้างในน้อย
เปิดแล้วเศร้าเลย
เหรอ
หวาน อิ่มไว้
แต่หาทำไมบางคนอื่น
กล่องมันแข็งอ่ะ เอาไม่
น้ำ
แม่แม่กุ้งแม่
น้ำบอก
ครับ เอาตักง่ายพออย่างเงี้ย
เอามาห่อ
เอาเลยเนาะ
นี่มาห่อมา
ตักเลยเนาะ
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม งบปลาร้ายัง ตักโลด
เดี๋ยววันหยุดเอา
เดี๋ยวมาแรงมานี่กับชิ้นอย่างอื่น เดี๋ยวในหมอนแล้วต้มกระดูก
ปลานี่ปลา
อย่างหนึ่งบ่แซ่บอย่างหนึ่งบ่มีผัก
ปลาตัวใหญ่เห็ดหรือเปล่า
เด้มันจุ่มไป
โอ้ปลาสวายเหรอมาตัวนั้นบ่ มันต้มหัวมันต้มยังมัน
ต้มแต่หัวมัน
แซ่บบ่ล่ะ
โอ้ย
มันเอาเส้นนั่นออกบ่คิ้วๆนั่น
นี่เอาออก
อืม
จ้างกระ
พูดอะไรเอาแต่ใจตัวเองเกินไปแล้ว
เอาหัวมาต้มเหรอ
ใส่ใหม่
อืม
โอ้ยอยากกินน้ำน้ำดีแม่
กูกินเรื่อง
กินเบิ่ง สดจังแซ่บ
หมุน ออกว่าหมุน ออกว่าออก เดี๋ยวเปิดให้
มันเฮ็ดแจ้งนี่เฮ็ดดีๆ นะ
ไข่
เอา